ลืมรหัส PIN เข้า True Money Wallet ในปี 2022 ทำไง มาดูคลิปนี้ครับ ครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมเช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาแก้ไขปัญหาสำหรับบางคนลืมรหัส PIN เข้าแอป True Money Wallet นะครับ ก็คืออันนี้เลยนะครับ ก็คือมันจะเป็นแบบนี้ครับ คือเราลืมรหัสนะครับ ให้เราเข้าไปที่แอป True Money Wallet นะครับ ก็รอแป๊บนึงนะครับ มันจะมีคำว่า มันจะมีตรงแยกตรงนี้ครับให้เราทำการดูตรงนี้ครับ มันจะมีตรงคำว่า ลืมรหัส PIN แล้วก็ไม่มีรหัส PIN นะครับ ให้กดแตะไปที่ตรงนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่มีรหัส PIN ให้เรากดแตะเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ให้เรากดแตะเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราลืมรหัส PIN ให้เรากดเลือกอันนี้นะครับ เลือกที่ลืมรหัส PIN นะครับ กดเข้าไปครับ จากนั้นเขาจะให้เราใส่หมายเลขบัตรประชาชนนะครับ เราก็ใส่หมายเลขบัตรประชาชนเราเข้าไปครับ เดี๋ยวอันนี้ผมต้องขออนุญาตเซ็นเซอร์นิดนึงนะครับ เป็นข้อมูลส่วนตัวของผมนะ ของมันนะครับ แบบนี้นะครับ เลขบัตรประจำตัวประชาชนตรงนี้นะครับ ต้องมี 13 หลัก เราต้อง ถ้าใครจำเลขบัตรประชาชน 13 หลักไม่ได้นะครับ ให้เราทำการเอาบัตรประชาชนของตัวเองนะครับ มาดูนะครับว่ามันตรงกันหรือเปล่านะครับ และจากนั้นให้กดไปที่ตั้งค่าพินนะครับ จากนั้นเดี๋ยวผมไปดูเบอร์อีกเครื่องนึงนะครับ มันจะมี OTP มานะครับ มันจะมี OTP มานะครับ เราก็เอา OTP มากรอกนะครับ 076182 แบบนี้นะครับ เห็นไหมนะครับ และจากนั้นให้กดที่ยืนยันรหัส OTP ครับ นี่กดเข้าไปครับ จากนั้นเขาจะให้เราทำการตั้งค่ารหัสพินนะครับ เราก็ตั้งเข้าไปครับ อันนี้ส่วนผมก็จะตั้งนะครับ แบบนี้นะครับโอเคนะครับ จากนั้นเราก็ทำการยืนยันรหัสผ่านใหม่นะครับ นี่ครับ ก็ได้บัญชีเดิมกลับมาเรียบร้อยครับ โอเค ก็เป็นไงกันบ้างครับ สำหรับบางคนที่ลืมรหัสพินเข้าแอป True Money Wallet นะครับ เราก็สามารถแก้ไขได้ง่ายๆครับ โอเค ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ